สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็ติดตามอีกทีนะคะสำหรับทุกๆเทปก็คือวันถัดไปแปดโมงเช้าค่ะ
อืม
และถ้ายังตามไม่ทันอีกนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท satanswer ดอท คอม ค่ะ เราจะมีไฟล์อัปโหลดของรายการเราทุกเทปนะคะ ไปอัพไว้ที่นั่นคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการย้อนหลังของเราได้เลยนะคะ
อืม
และวันนี้ค่ะสำหรับช่องทาง เอส เอ็ม เอส ก็ยังเปิดรับคำถามรวมถึงคำแนะนำจากคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะคะ พิมพ์ พี เอส ไอ เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านค่ะ ส่งเข้ามาที่เบอร์ สี่ห้าสองศูนย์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  วันนี้นิกมีของรางวัลให้นะคะสำหรับคนที่ส่งข้อความใดที่ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับชุมชนคนดาวเทียมนะคะ โดยเฉพาะคำถามเกี่ยวกับงานระบบค่ะ พิเศษเลยนะคะ ก็คือจะมีเสื้อ เอ็ม เทค แจกให้สองรางวัลค่ะ
อืม
และเนื้อหาของเราในวันนี้น่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ รับงานระบบอยู่คนที่อยู่ที่อพาร์ตเมนต์โรงแรมคอนโดต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
รวมถึง เพื่อนช่างของเราที่ไปรับงานระบบทั้งหลายแหล่ค่ะ อาจจะถูกเรียกร้องจากคุณลูกค้ามาว่าอยากได้ช่องที่มันมากกว่าชุดงานระบบ
อืม ใช
เพ่ราะปกติเราไปลงชุดงานระบบอาจจะเป็น สิบสี่ ช่อง ยี่สิบ ช่องแค่นั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่บางคนที่อาจจะมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วได้ดูแบบงานบ้านซึ่งมันจะมีช่องแบบเยอะมากค่ะพี่กบ
อืม เยอะเฉพาะไทยคมอย่างเดียวก็ร้อยกว่าๆนะคะ
ใช่
อ่า ตอนนี้
นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะ จะทำยังไงล่ะ เพื่อที่จะให้ได้ดูช่องที่มันเยอะๆแบบนั้นนะคะ ในแบบชุดงานระบบ
อืม
พี่กบก็เลยมีเนื้อหาที่จะมานำเสนอนั่นก็คือเรื่องราวของ
ค่ะ
D ทู อาร์
ใช่ค่ะ
นะคะ รายละเอียดเป็นไงบ้างคะ
D ทู อาร์ เนี่ยตัวเป็นชื่อย่อของอางานระบบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือย่อมาจาก Direct to Room ก็คือการส่งสัญญาณตรงเข้าไปยังห้องเลย
ค่ะ
ระบบนี้ก็จะมารองรับกับพวกกลุ่มที่เขาต้องการที่จะดู ช่องรายการทั้งหมด
อืม
ของดาวเทียมนั้นเลย ไม่ต้องมาจำกัดว่า
ใช่
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานระบบแบบที่เราตั้งชุด เอช เอ็น เอาไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนจากช่อง สาม ไปเป็นช่อง พี เอส ไอ
ค่ะ
Channel เนี่ยไหมคะ
อืม
เราก็จะต้องไปเปลี่ยนความถี่เนี่ยที่ receiver ตัวนั้น
อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าการการจูนระบบ Direct to Room เนี่ย ตัวเนี้ยก็จะต้อง มีเป้าหมายก่อนใช่ไหมคะเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายของกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นห้องชุดหรือบ้าน
ค่ะ
ที่มีเจ้าของหลายคน
ค่ะ
แต่มีพื้นที่หรือว่าบ้านเนี่ยติดตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน
อือฮึ
ตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายของกลุ่มนี้เลยนะคะกลุ่ม Direct to Room ที่เป็นชุดของงานระบบเนี่ย
ค่ะ
เป็นคอนโดมิเนียมที่จัดสรรขายอ่าเป็นแต่ว่าขายเลยนะคะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยก็คือจะได้ตัว
อือฮึ ค่ะ
receiver เนี่ยเป็นเป็นเจ้าของ
อืม
อ่าค่ะเป็นทาวน์เฮาส์
ค่ะ
อาคารพาณิชย์ กลุ่มบ้านจัดสรร
อืม
โดยที่มีจุดประสงค์ว่าต้องการติดตั้งจานแค่เพียงชุดเดียวเท่านั้น
อ้อ ใช่ๆ
และใช้ร่วมกัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเราเราจำลองบรรยากาศณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มคอนโดมิเนียม
ค่ะ
เขาก็จะมีเจ้าของเนี่ยหลายคนเพราะว่าเขาจะสรรขายใช่ไหมคะหนึ่งชั้นมีมีสี่ห้องมีห้าห้องมีหกห้องแต่ความสูงมันสูงขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในเมือง
ใช่ อืมใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราไปดูในในกลุ่มที่ยังไม่ใช่ระบบ Direct to Room จานก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย
ใช่ๆ
เรามาดูถึงประโยชน์ ของ D2R ใช่ไหมคะ
อืม
D2R เนี่ยเหมาะสำหรับต้องการติดตั้งจานแค่เพียงชุดเดียว
ค่ะ
ต่อหนึ่งบริเวณนั้น
ใช่
นะคะแล้วก็ใช้จานชุดนี้ร่วมกัน
อืม อย่างที่บอกคือไม่จำเป็นว่าคุณอยู่ตึกตึกนั้นแล้วจะต้องโผล่ใบจานออกมาเท่าที่เห็นอะนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือจะเป็นจานส่วนตัวโผล่หน้าต่างใครหน้าต่างมัน่ออกมา
ใช
จริงๆถ้าจะให้มองแล้วเนี่ยบางทีเราซื้อคอนโดหรูๆอะค่ะ
ใช่ ค่ะ
เราจะต้องการให้ใบจานเนี่ยแม้จะใบเล็กใบใหญ่แล้วก็มีสีสันต่างๆมากมายเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
มาบดบังทัศนียภาพของ
ใช่
บ้านหรือว่าที่อยู่ของเราเนี่ยมันก็กระไรอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นแรกก็คือประโยชน์ที่มันแตกต่างเลยก็คือคุณติดจานแค่ใบเดียวอาจจะติดบนเพดานดาดฟ้าก็ได้นะคะ
อืม ใช่
อันนั้นเนี่ยก็คือจะมองไม่เห็นใบจานเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ไม่ไม่ไม่มาเกะกะไม่มาเอ่อมองทางมุมซ้ายกับมุมขวาคนละมุมกันเลยเพราะเรา
ค่ะ ใช่
สมมุติว่าบ้านนิกอยู่ทางฝั่งซ้ายบ้านพี่กบอยู่ทางฝั่งขวาใช่ไหมคะเราก็ติดจานเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเรามีกันคนละใบทีนี้ก็โอ้โหทั่วตึกเลยใช่ไหมคะมันก็เหมือนแบบเอาจานมาคุมตึกเอาไว้อ่า
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ถูกถูก <chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ D2R เนี่ยก็จะทำให้งานติดตั้งเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็การติดตั้งไอ้ตัว D2R เนี่ยเนื่องจากมันติดตั้งจานแค่ใบเดียวสมมุติว่าเราเลือกติดที่ดาดฟ้า
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยลดปัญหาเกี่ยวกับ ความเสียหายของพื้นอาคารผนังอาคาร
อืมใช่
จากการติดตั้งหลายใบ
ใช่ใช่
เพราะว่าสมมุติว่านิกอยู่ชั้นบนของพี่กบ
ค่ะ
แต่ว่าติดอยู่ริมทางนี้ถ้าเกิดว่าปูนเนี่ยมันกระเทาะใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
มันจะทำให้เกิดร่องน้ำ
ใช่ แล้วคือแบบมันต้องเจาะอะ
เพราะมันร้าว ใช่
เข้าไปอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ใช่ คือเราเจาะเองเรามีความต้องการที่จะดู
ค่ะ
เราก็ให้อภัยตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเพื่อนบ้านเราเจาะเนี่ยเราจะ
เออเออใช่ เอ้ยเสียงดัง
เออ
<laughs> ทำอะไรกันเนี่ย
นี่สะ สะเทือนฉันไหมสะเทือนฉันไหม
เออเออใช่
ให้ดีนะให้ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นเอ๊ะแล้วแล้วไงต่อ
ถูก เออ อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงผนังเราก็ไม่ต้องมามามาเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าอาคารที่เราจะขายเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
วางระบบนี้เอาไว้
อืมอืมอืม
อืมติดใบเดียวไม่ต้องไปปูนร้าวไม่ต้องไปสีร่อน
ค่ะ
อ่าไม่ต้องไปฝังผิด
ใช่ใช่ เออเออ
เจาะพุกผิดบ่อยมาก
เออใช่
ช่างมันคนเจาะผิด
จริงๆนะ
ไม่รู้เพราะอะไร
ไม่แม่นอ่ะ
อืมไม่แม่นเจาะเบี้ยวไปหน่อยหนึ่ง
โอ้โห
แล้วน็อตมันลงไม่ได้พอน็อตมันลงไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันมีสามรูถ้าเกิดว่าไอ้รูที่สามเนี่ยมัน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 ต้องเจาะพร้อมกันทีเดียวมาพร้อมกันทีเดียวเกิดว่ามันตรงสองรูไม่ตรงรูหนึ่งสามรูนี้ต้องยกเลิกเจาะที่ใหม่
ใช่ ค่ะ ใช่ต้องเจาะใหม่ใช่เคยเห็นเห็น
ใช่ไหมคะ
เยอะเหมือนกันแล้วคืออย่างที่พี่บอก สีเขาก็ทากันเสร็จสรรพหมดแล้ว
ใช่ ใช่งานมันเสร็จแล้วอ่ะ
<laughs> แล้วก็แบบใช่แล้วคือคุณไปเจาะที่ใหม่นั่นแปลว่ามีตำหนิอ่ะคุณจะเอาปูนไปโบกเงี้ยมันก็ไม่งามแล้วอ่ะเออ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ แล้วแล้วปูนเก่าเนี่ยคือนี่เป็นความรู้พื้นฐานนะคะ
เออ
ปูนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาคารที่สร้างใหม่
ค่ะ
แต่เมื่อปูนเนี่ย เซ็ตตัวแล้วแห้งแล้ว
เออ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทีเราจะเอาไปฉาบไปโป๊ะไม่อยู่มันจะไม่ติดเป็นเนื้อเดียวกัน
อื ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออเออใช่
ไม่ว่าจะตุ๊กแกจะไฟเปิดจะอะไรก็ตามทีมันจะไม่ติดเป็นเนื้อเดียวกันอีกต่อไป
เออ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  ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันเซ็ตตัวไปแล้วมันเซ็ตตัวทุกทุกอย่างโมเลกุลจับเป็นตัวเป็นแกะ
ถูกถูก เออเออเออใช่ค่ะ
คุณเจาะผิดนั่นก็คือคุณต้องโป๊โป๊หมายความว่าเขาทำให้คุณแค่มองเห็นผ่านๆว่าเออมันโอเค
อืมอืม ใช่แต่ถามว่ามันจะเนียนกริบไหมไม่มีทาง
ไม่ไม่ไม่มีทางแน่นอนร่อนแน่นอนมีปัญหาเรื่อง
อืมอืม อืมอืม
รั่วแน่นอน
ค่ะ
อืม เอ่ออีก สองประเด็นสุดท้ายที่
ค่ะ
Direct to Room เนี่ยจะแตกต่างกับงานระบบแบบธรรมดาก็คือ
งานระบบทั่วไปอือฮึ
ทุกจุดเนี่ยจะรับชมช่องรายการได้อย่างอิสระ
ค่ะใช่
ก็คือมีมีไทยคมร้อยช่อง
อืม
เราชมกันร้อยช่อง
ค่ะ
พี่ก็ดูช่องสามอยู่นิกจะดู
อือฮึ
PSI Channel จะต่างขั้วต่างช่องได้หมด
ค่ะใช่
ไม่ต้องไปพะวงว่าอีกร้อยห้องเขาดูขั้วอะไรอยู่อ่าเพราะฉะนั้นเราแยกกันดูอย่างอิสระรีโมทใครรีโมทมันเครื่องใครเครื่องมันนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือการรับช่องรายการเนี่ย
อืมอืมอืม อือฮึ ค่ะ อืม
จะรับดาวเทียมเนี่ยได้ทุกช่องในดาวเทียมนั้นเลย
อืม
ทุกๆช่องจะมาพร้อมกันหมด
ค่ะ
อ่าไม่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 มาจำกัดว่าเออเราจะรับดาวเทียมเนี่ยได้แค่ข้างเดียวขั้วเดียว
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
การแยกดูแบบนี้ก็จะทำให้เราดูได้ช่องเยอะขึ้น
ใช่
ได้จุดมากขึ้นแล้วก็มีอิสระต่อกันด้วย
อ่าฮะ รวมถึงถ้าอาคารนั้นเขาทำดูโอไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมดวงไหนก็แล้วแต่เนี่ยช่องต่างๆในดาวเทียมเหล่านั้นก็คือจะลงมาที่
ค่ะ ใช่ ใช่
ทีวีของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงมาที่ในเรื่องของระบบการรับที่มันเกี่ยวเนื่องกับ receiver แล้วแหละพี่กบเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ระบบของเครื่อง receiver ณ ปัจจุบันเนี่ยคือเราเข้าใจว่างานบ้านส่วนใหญ่ก็คือจะเลือกเป็น โอ ที เอ
ใช่
แต่ถ้างานระบบเลย เอ็ม เทค หรืออะไรเงี้ยจะเลือกเลือกเป็นแบบที่ไม่มี โอ ที เอ นะคะเพื่อที่จะเรื่องของความถี่เรื่องของการจำกัดโน่นนี่นี่นั่น
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ D2R เนี่ยจะมีทั้งสองแบบ
ใช่แล้วแต่เราจะเลือกเออคือระบบไอตัว
ยังไงอะคะ
D2R เนี่ยมันจะมีทั้งระบบหนึ่งก็คือเลือกก่อนว่าเป็น โอ ที เอ
อืม
สองก็คือไม่ โอ ที เอ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย โอ ที เอ ก็คือหมายความว่าตัว receiver แล้วก็ระบบที่เราติดตั้งเอาไว้เนี่ยรองรับการปรับปรุงช่องรายการซอฟต์แวร์ของเครื่อง
ค่ะ
ผ่านทางดาวเทียม
อืม
ได้อย่างอัตโนมัติ
อืม
ช่างไม่ต้องเข้าไปสวิตช์
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือปัจจุบันก็คือโมเดลเดียวดึงปลั๊กเสียบปลั๊ก
ใช่
เครื่องทำการค้นหาสัญญาณใช่ไหมคะฟังสัญญาณเข้าไปในตัว receiver
ค่ะ
ก็จะหาว่าช่องนี้เลิกส่งแล้วช่องนี้เปลี่ยนความถี่ช่องนี้กำลังจะส่งอยู่ช่องนี้เป็นช่องใหม่ช่องน้องใหม่อยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็
อืม
บางรุ่นก็จะแยกประเภทให้เราด้วย
อืม
music ใช่ไหมคะอันนี้เป็นหนังนะสารคดี
ใช่ภาพยนตร์เป็นอ่าใช่
ไปเรื่อยๆก็คือแล้วแต่รุ่นของของตัวนั้นทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ในระบบของ D2R เนี่ยพี่ก็เสนอระบบแบบ โอ ที เอ ก่อน
ค่ะ
เพื่อเพื่อที่จะให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันไปมันไปแตกต่าง
อือฮึ
กับชุดงานระบบชุดเดิมที่เราเคยใช้ใช้อยู่นะคะ
ค่ะ
ข้อกำหนดของ โอ ที เอ System ในระบบของ D2R ถ้าเกิดว่าเราจะทำในอาคารใช่ไหมคะอย่างแรกเลย ติดดาวเทียมได้แค่สองดวงเท่านั้น
อือฮึ
ก็คือไทยคม
ค่ะ
กับ เอ็น เอ็น เอส หก
ค่ะ
นะคะสองก็คือ Receiver เนี่ยต้องรองรับ ระบบ โอ ที เอ ด้วย
อื
ใช้ Receiver แบบธรรมดาไม่ได้
ม ก็คือพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเครื่อง receiver ที่จะมาใช้ในระบบ D2R เนี่ยก็เหมือนเครื่อง receiver ที่ใช้งานบ้านนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะคะระบบการ โอ ที เอ ก็คือหลักๆจะ โอ ที เอ ดาวเทียมสองดวงช่องต่างๆนะคะก็คือไทยคมห้าแล้วก็
อืม
เอ็น เอส หก
ใช่ค่ะ
นะคะ ส่วนเครื่องรับเนี่ยก็ใช้เป็นเครื่องที่มีซอฟต์แวร์ที่รองรับ โอ ที เอ แค่นั้นเองนะคะแต่รายละเอียดของการติดตั้งการจัดวางจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต่อกันในช่วงหน้านะคะพักสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท แคท Telecom สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร กลับมาในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการ Satanswer ของเรายังอยู่กับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับชุดงานระบบที่เป็นแบบ D2R นะคะ เราทิ้งท้ายกันไว้เบรกที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเครื่อง receiver ในการรับชุดงานระบบนี้ที่เป็นแบบ โอ ที เอ นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยแล้วกันค่ะ พี่กบในเรื่องของไดอะแกรมการติดตั้ง
ค่ะ
ว่าถ้าเราจะไปใช้ชุดงานระบบตรงเนี้ยเพื่อนช่างเนี่ยจะต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของการติดตั้งอย่างไรบ้าง
อืม อืม ตัว block diagram ที่พี่ให้มาเนี่ยจะเป็น โอ ที เอ System ถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตจะมีโลโก้นะคะ
ค่ะ
โอ ที เอ อยู่บนขวามือ
อืมใช่ค่ะ
นะคะก็คือพี่จะแยกระหว่างไอตัว โอ ที เอ กับไม่ โอ ที เอ ให้ดูบางบางทีเนี่ยเรามอง
ค่ะ
block diagram ผ่านๆถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่ช่างนะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจว่าแล้วแล้วแล้วไหน
เออเออเออใช่ใช่
มันแตกแตกต่างตรงไหน เพราะว่าตัว
ใช่ค่ะ
block diagram เนี่ยพื้นมันจะเหมือนกันเลยคือเดินเดินลักษณะการเดินสายเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ อืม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 
ระบบ โอ ที เอ System เนี่ยก็คือพี่จะจำลองภาพให้ดูเป็นคอนโดมิเนียม สี่สิบแปด จุด
ค่ะ
นะคะ สี่ชั้นชั้นละ สิบสอง ห้อง โดยเลือกเป็น
อืม
โอ ที เอ System นะคะ สิบสอง ห้องเนี่ยต่อหนึ่งชั้น พี่จะลากให้ดูแค่เพียงชั้นเดียว
ชั้นเดียวอะค่ะ
นะคะ ก็คือชั้นที่หนึ่งนะคะ โอ ที เอ System ตามข้อกำหนดของมันก็คือเราต้องใช้ดาวเทียมไทยคม
ค่ะ
นะคะ เป็น C band หนึ่งใบ แล้วก็
อืม
เอ็น เอ เอส หก อีกหนึ่งใบ ซึ่งเป็นตัว
ค่ะ
เค ยู band นะคะ
อืม
ไทยคมต้องติด แอล เอ็น บี แบบสองขั้ว
ค่ะ
ก็คือแยกระหว่าง work แล้วก็หอ
อืม
นะคะ ไอตัว เอ็น เอส เอส หก เนี่ยแนะนำให้ทำเป็นสองขั้วเอาไว้
อืม
เพื่อที่จะไม่ต้องมาแก้ไขอะไร เพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ยสามารถที่จะรองรับได้สี่เส้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แค่เพียงเดินตัว เอ็น เอส หก มาอีกหนึ่งเส้นเพื่อเพิ่มเอาไว้ ณ ปัจจุบันอาจจะมีช่องไม่มีช่อง
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตมันจะไม่มี
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าช่องมันยังความถี่เนี่ยยังเหลืออีกเยอะนะคะ
อืม
เดินตัว เอ็น เอส หก มาเวอร์เส้นหนึ่งหอเส้นหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ทั้งสี่เส้นใช้ตลับแยกดาวเทียมนะคะ ใช้ตลับแยกดาวเทียมหมายความว่าใช้ความถี่เนี่ยตั้งแต่ ห้า ไปจนถึง สองพัน กว่า
อืม
เมกะเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็เป็นแบบ power pass power pass เนี่ยเทคนิคง่ายๆในการดูว่าตลับแยกเนี่ยเป็นแบบ power pass หรือเปล่า คือไฟเนี่ยสามารถจะเลี้ยงจาก receiver ไปเลี้ยง แอล เอ็น บี ได้หรือไม่
ค่ะ
คำว่า out ของตลับแยกจะเป็นสีแดง
อืม
มาตรฐาน ผู้ผลิตทุกคนแม้แต่จีนก็ตามทีต้องเป็นมาตรฐานนี้เท่านั้น
อันนี้คือเป็นจุดสังเกตสำหรับเพื่อนช่างด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะบางคนเนี่ยคือเราก็ต้องยอมรับนะว่าภาษาอังกฤษบางทีมันก็เขียนกันใช้ศัพท์กันคนละเทคนิค
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
all power pass
ค่ะ
power pass
อ
อ่าเพราะเวลาเราเราไม่ต้องไปสังเกตตรงนั้น
ืม ค่ะค่ะ
ดูแค่ว่าขาเอาเนี่ยตัวอักษรจะเป็นสีแดง
อืมอืมอืม
นอกนอกเหนือจากสีแดง ฟ้าดำเขียว ไม่ power เท่านั้น
อือฮึๆ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือแต่ละเส้นเดินมาสี่เส้นใส่ตัวตลับแยกเข้าไปนะคะแบบสี่ทางก็คืออตัว
ค่ะ
C เอส สี่ นะคะเข้าไปที่เดิน
ค่ะ
แอล เอ็ม บี มาสี่เส้น นี่ตอนหนึ่งชั้นนะคะ
อือฮึๆ
อ่าตอนหนึ่งชั้น ชั้นที่หนึ่งเนี่ยอ่าใส่ตัว Active Switch
ค่ะ
แนะนำให้ใช้เป็น Active Switch เนื่องจาก Passive Switch เนี่ยรองรับเพียงงานบ้านเท่านั้น เพราะว่าเราใช้สายน้อย
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งชั้นมันมีสิบสองห้องเราจะใช้สายยาวมาก
ค่ะ
กว่าจะถึงห้องบ้านนิกนิกอยู่หัวหัวห้อง
ค่ะ
พี่อยู่ท้ายห้อง
อะฮะๆ <chuckles> อะฮะ
เราก็ไม่อยากจะใกล้กัน ใช่ไหม เอาคนอีกสิบห้องมาคั่นไว้ตรงกลาง
ค่ะๆเออ
กว่าจะถึงนิก กว่าจะถึงพี่กบใช่ไหมคะ กว่าจะมาจากชั้นข้างบนลงมาถึงสวิตช์ของเรา
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย Active Switch จะทำงานได้ดีที่สุด
อื
ในสายที่ยาวๆ
ม
หรือสั้นๆก็ตามที
ค่ะ
เพราะว่าวงจรขยายสัญญาณได้ด้วยนะคะ
อื ม ๆ ๆ
เข้าไปเลยค่ะ ตัวไทยคมเวอร์ฮอใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ็น เอส หก ทั้งเวอร์ทั้งหอเข้ามาที่
ค่ะ
Active Switch ตัวนี้
ค่ะ
นะคะสิบสองห้องต่อออกไป Output จะมีสิบสองเครื่อง
ค่ะ
นะคะ ห้องใครห้องมัน อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าสี่ชั้นมีอยู่แค่หกห้อง ณปัจจุบันนิกว่าหนึ่งหนึ่งบ้านโทรทัศน์หลายเครื่องแล้วนะ
ค่ะ ใช่ หลายเครื่อง
เนาะ
อือฮึ
ห้องนอน ห้องนั่งเล่น
ค่ะ
ห้องรับแขก ห้องลูก
ใช่
ถ้าถ้ามีนะ ถ้ามี
ใช่
ถ้ามี ห้องลูก
คือ สามสี่ แล้วอะค่ะเดี๋ยวเนี้ย
ใช่
เออ
เราก็ไม่ คือตอนนี้ receiver ราคาที่ราคาเนี่ยมันเป็นตอนหนึ่งเครื่องมันเอื้อมได้ง่ายขึ้นเหมือนกับโทรทัศน์ที่เราเอื้อมได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ
ค่ะ อะฮะ ถูกๆใช่
เพราะฉะนั้นหนึ่งบ้านก็จะมีสามสี่เครื่องเราก็ไม่อยากจะเอารีโมทไปยืนออกจากห้องนอนตอนเช้า
พี่พี่กบกำลังจะหมายความว่าไอ้ตัวไอ้หนึ่งห้องที่เราต่อสายสัญญาณเข้าไปให้เขาเนี่ย
ค่ะ
คือมันคือหนึ่งเส้นแหละ
ใช่
แต่ทีนี้หากคุณต้องการที่จะไปแยกเป็นสี่จุดสมมุติ
ค่ะ
คุณจะต้องซื้อเครื่อง receiver เพิ่ม
ใช่
แล้วไอ้ตัวสายสัญญาณล่ะคะ
ไอตัวตัวสายสัญญาณสมมุติว่าสมมุติว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยหนึ่งชั้นมีสิบสองห้องแต่ว่าอ่าบางบางไซต์งานเนี่ยหนึ่งหนึ่งชั้นเนี่ยจะมีน้อยมากเลย
ค่ะ ใช่ๆ
มีอยู่สี่ห้อง
เออ ใช่
แต่ว่าสี่ห้องเนี่ยถ้าระดับสี่ห้องต้องมีหลายจุด
อืม
สี่สามสิบสองห้องหนึ่งได้สามจุดสามจุดสามจุดเดินเข้าไปที่ห้องแรกสามเส้น
ค่ะ อืม
ห้องที่สองสามเส้น
ค่ะ
ห้องที่สามสามเส้น
อ
ห้องที่สี่สามเส้น
๋อ คือสายนำสัญญาณเนี่ยสามารถที่จะปล่อยเปลือยเผื่อไว้เลยว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือเดินรอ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 ไว้ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าโอ้หนึ่งห้องจะต้องมีหนึ่งจุดแต่ว่า
นะคะ อืม เออ ใช่ๆ
พี่อธิบายง่าย ๆ ว่า
ค่ะ
จำลองให้ดูว่าเนี่ยมันเป็นสิบสองห้อง
แล้วที่พี่กบบอกว่าในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีจำนวนห้องที่มันแตกต่างกัน คือที่พี่กบยกมาเนี่ยจะเป็น D2R แบบ สิบสอง
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติชั้นหนึ่งมีอยู่ สี่ ห้อง
อืม
หรือว่า หก ห้องคุณอาจจะใช้เป็น
อืม
D2R แปด งี้
ใช่
ก็ได้อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือลดไปไปตามจำนวนห้องที่ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ลดไปตามจำนวนจุด
อืม
จริง ๆ ต้องเป็นจำนวนจุดด้วยนะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ ก็คือสมมุติว่ารวมกันแล้วทั้งหนึ่งฟอร์มีอยู่แปดจุด มีสองห้องหัวท้าย วี ไอ พี มากนะ
อ๋อฮะ
ระดับนี้เราต้องทำความรู้จักกับเขาไว้
ค่ะค่ะ
เดินเข้าห้องนี้สี่
อ่าฮะ
ห้องนี้สี่
คือเวลาเราที่เราไปวางอะค่ะเราเรียกหรือว่าที่จะวาง D2R เนี่ยเป็นจุดเลยหรือว่าเป็นห้องเฉย
เป็นจุด เอ่อถ้าเกิดว่าคือคือตอนพี่ทำทำ block diagram เนี่ย ความเข้าใจของของคนที่มองแว็บแรกเนี่ยเราต้องบอกว่าเนี่ยคือห้อง
ๆค่ะ เออใช่หนึ่งจุดคือหนึ่งห้องเงี้ยเขาเข้าใจ
ใช่ค่ะหนึ่งจุดคือหนึ่งห้องอ่าสี่ชั้นชั้นละสิบสองห้อง
เออ ค่ะ
ในความเป็นจริงเราต้องเรียกว่าจุดนะ
เออ
แต่แต่พี่เคยลอง test คุยกับลูกค้าดูอ่ามีกี่จุดครับพี่อ๋อมีสองห้องครับ
ค่ะ
มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อจูนความเข้าใจเราเรียกสิบสองห้อง
เออเออเออ ค่ะ เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่ารวมกันแล้วจะกี่ห้อง
อืมอ่ะอ่ะ
ใช่ไหมคะ อ้าวเดินสายเข้าไปหนึ่งถึงสิบสองใช่ไหมคะใส่
ค่ะ
receiver เข้าไป receiver ตรงตามข้อกำหนดเป๊ะก็คือ receiver ต้องรองรับระบบ โอ ที เอ
ค่ะ
หากมีเครื่องไหนเครื่องหนึ่งไม่ โอ ที เอ เครื่องนั้นเป็น ภาระของช่างในปีแรก ปีต่อไปเป็นภาระของคนใช้
อืม
ต้องไปนั่ง
<laughs> เพราะอยู่ในประกัน
เออมาอยู่ในประกัน
<laughs> ปีแรกก็ยังต้องบริการอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ก็อย่าถ้าเกิดว่าเอาระบบรองรับ โอ ที เอ แล้วแต่ receiver ของเราไม่ได้รองรับระบบโอ
ค่ะ
ที เอ เอาไว้อ่านะคะก็ โอ ที เอง
อืมโอทีเองกดเอาอ่ะ
นะคะโอ ทีเองอ่าไปกดเอานะคะไปหาไอ้ frequency ใน
เออ อะไรประมาณนั้น
ชั้นที่สองนะคะก็ทำเหมือนชั้นแรกเลย
ค่ะ
นะคะชั้นที่สามก็ทำเหมือนชั้นแรกชั้นที่สี่ก็ยังเป็นแปลนเดียวกับชั้นแรก
อืม แต่ทีนี้ไอ้เรื่องของใบจานอย่างที่บอกว่าระบบ โอ ที เอ อย่างงานบ้านนะคะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะใช้ระบบ โอ ที เอ แล้วทำแบบใบจานใบเดียวแล้วทำแบบดูโอได้
ใช่
ไม่รู้ว่างานระบบเนี่ยทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องติดจานแบบ เค ยู
ไม่แนะนำเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นระบบที่ต้องใช้ร่วมกันมากๆเนี่ยเขาต้องการความเข้มข้นสัญญาณสูงมาก
อ๋อ
เพี้ยนแม้แต่นิดเดียวไปทั้งระบบ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเวลาจานจานของงานระบบเนี่ยถึงแม้จะมี extra ring ก็ตามทีแต่ว่า
ค่ะ
เราต้องติดที่สูงกว่าบ้าน เพราะฉะนั้นพอเวลาลมมันพัดหรือว่าแรงปะทะของลมเนี่ยมันจะมันจะมีมากกว่าหลังคาบ้านของพวกเรา
ใช่
แล้วการทำดูโอเนี่ยมันเป็นการแค่อาศัยสัญญาณของโฟกัสที่มันเหลือออกมาจาก
อ๋อ
จากหน้าจาน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลมพัดแป๊กก็ไปแป๊กก็ไป
อ๋อค่ะ
ค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้ก็ไม่น้อยนะ
<laughs> กว่าจะเข้าไปบริการทีนึงอย่างนี้
อาจจะ ใช่ไหม ไอตัว เค ยู พุกสามตัวเดี๋ยวนี้หน้าจานก็ถูก
เออ เออใช่ใช่
ใช่ไหมคะ แอล เอ็น บี เค ยู ยิ่งถูกเลย
อ๋อก็คือพี่กบให้อ่าติดตั้งเป็นแยกใบจานดีกว่าเนื่องจากคุณภาพสัญญาณที่มาจากใบจานหรือว่าไปตามสายเนี่ยจะเข้มข้นมากกว่านั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะคะ
ลดสวิตได้ด้วย
ใช่ใช่
เสียน้อยเสียยาก
ใช่ใช่
เสียมากเสียง่ายเรื่องนี้ลึกซึ้งอ
หนี <laughs> เพื่อนช่างแต่ต้องเอาไปทำความเข้าใจและก็ปรับใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะอ่ะเมื่อกี้ระบบ
ื ม ใช่ ใช่ ใช่
โอ ที เอ และเครื่องรับเราก็รู้แล้วว่าจะต้องใช้เครื่องที่มีซอฟต์แวร์
ใช่ค่ะ
โอ ที เอแต่ที่บอกว่ามีระบบที่ไม่
ใช่ค่ะ
โอ ที เอ นี่ยังไง
ระบบไม่ โอ ที เอ เนี่ยจริงๆแล้วในในระบบเนี่ยคือ ต้องเน้นไปที่กลุ่มที่คนมีความต้องการเครื่องแบบหลากหลาย
ค่ะ
ต้องการรับดาวเทียมที่ไม่ใช่อยู่ในสองดวงนั้น เช่น ลูกค้าญี่ปุ่นต้องการรับ เอ็น เอช เค
ค่ะ
ลูกค้าอเมริกาต้องการรับ บี บี ซี นะคะลูกค้าจีนต้องการรับช่องทางจีนทางอาจจะเป็น
อืม ค่ะ
ซี ซี ทีวีหรืออะไรก็ตามทีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวระบบ
จริงๆอือฮะ ค่ะ
โอ ที เอ เนี่ย ข้อกำหนดของมันเลยก็คือเลือกดาวเทียมได้สองดวงแบบอิสระ
ค่ะ
อะไรก็ได้แล้วแต่ความต้องการถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าญี่ปุ่นเขาคงต้องตัดดวงไหนดวงหนึ่งออก
อืม อืม ใช่ใช่
อ่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันที่สองก็คือ receiver ใช้คุณสมบัติใดก็ได้
ค่ะ
จะ โอ ที เอ ไม่ โอ ที เอ ถึงจะเป็น receiver โอ ที เอ ก็ไม่ โอ ที เอ อยู่ดี
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เอาเข้ามาอยู่ในกลุ่มของไม่ โอ ที เอ นะคะ สุดท้ายเลยคือ receiver เนี่ยคะรุ่นได้ในระบบ
ค่ะ
คะคะกันเลยเลือกกันตามความพอใจ สมมุติว่าพี่จะขายโครงการนี้ให้กับนิกใช่ไหมคะนิกมี receiver จากบ้านเก่ามาอยู่แล้วอ่าก็เอา receiver ของนิกเนี่ยมาใช้ในงานระบบเราได้ ไม่ได้จำกัดว่าเออ receiver เดิมอย่าไปใช้มันเลยไม่ไม่ใช้ไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มากเกินไป
ค่ะ พอด้วยคุณสมบัติของระบบที่มันแตกต่างกันเนี่ยแหละทำให้มีข้อดีที่แตกต่างกันด้วยนั่นหมายความว่าดาวเทียมที่คุณจะเลือกรับเนี่ยคือคุณสามารถเลือกได้เลย
ใช่ค่ะ อืม ใช่
ไม่ใช่ดาวเทียมไทยคมห้าไม่ใช่
อืม
เอ็น เอส หกอย่างระบบ
ใช่
โอ ที เอ
ใช่ค่ะใช่
นะคะ และ receiver ที่จะมาใช้เนี่ยเป็นรุ่นใดก็ได้ที่ไม่มีระบบ
ใช่
โอ ที เอ แต่หากว่าคุณมีระบบ
ใช่
โอ ที เอ อยู่คุณก็ไปปิดซะแค่นั้นเองนะคะสามารถที่จะเลือกคละรุ่นคละแบบได้เลยตามความต้องการของคุณ
อืม ใช่ ใช่ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็น receiver โอ ที เอ แล้วเรามาใช้ในระบบที่ไม่
อืม
โอ ที เอ
ค่ะ
หนึ่งเดือนปั๊บเนี่ย ถ้าถ้าเป็นในในแบรนด์ของ พี เอส ไอ
อืม
หนึ่งเดือนปั๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าดาวเทียมหนึ่งในสองดวงที่เราเลือกเป็นไทยคม
ค่ะ
โอ ที เอ ปุ๊บ เหลือแต่ไทยคม
เออเออใช่
อีกดวงจะหายไปทันที
อืม
จูนสิเขานี่
ค่ะ
ใช่ไหมคะหนึ่งเดือนมีงานทีหนึ่งหนึ่งเดือนมีงานทีหนึ่งใช่ไหมคะ บริหารนิ้ว
<laughs>
ใช่ไหมคะหาหาตัว frequency ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ปิดระบบ
เออ
โอ ที เอ ไปซะนะคะ
อ
เพื่อืที่จะให้เราเนี่ยรับดาวเทียมที่เขาติดสำหรับตึกนั้นเนี่ยเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน
ม ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็อยู่กับเราไปนานๆใช่ค่ะ
เออไม่ต้องเข้าไปบริการบ่อยๆ แต่ทีนี้อ่ะเอาใจคุณเพื่อนช่างนิดนึงแหละสำหรับไดอะแกรมที่จะติดตั้งทำอย่างไรบ้าง
อืม อืม block diagram เนี่ยพี่กบเอา pattern เดียวกันกับของ โอ ที เอมานะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างของมันว่าเนี่ยมันคือความสำคัญตรงไหนใช่ไหมคะคอนโดมิเนียม
ค่ะ
สี่สิบแปด จุดเหมือนเดิม สี่ชั้นชั้นละ
อืม
สิบสอง ห้อง ใน pattern นี้พี่กบจะจำลองให้ดูในชุดของชั้นที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
นะคะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็เพียงแต่เอาตัว เอ็น เอ็น เอส หก ออกไป เพราะว่าอย่าลืมนะไทยคมถึงแม้จะว่า จะยังไงก็ตามทีไทยคงเหมือนยาสามัญประจำบ้าน
ใช่ ก็คนไทยอ่ะ
ยังไงก็ต้องมีใช่ค่ะ
เออ ก็ต้องดู
เอา เอ็น เอส หก ออกสมมุติสมมุติพี่สมมุตินะ
อืม ค่ะ
เอา receiver ที่เป็นระบบ โอ ที เอ ออก
อือหือ
นะคะ จากนั้นใส่เป็น เอ ซี เอส แซด เข้าไปสมมุติ
อืมค่ะ
แล้วก็ใส่ตัว receiver เนี่ยเป็นคละรุ่นได้ แต่อย่าเปิดระบบ โอ ที เอ เอาไว้
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่ามันจะทำให้ช่องหายแล้วเราจะมีงานเพิ่มเยอะขึ้น
อืมอืม อืม แค่นี้เองนะคะ
ใช่ค่ะ
ไดอะแกรมก็ไม่ยากนะคะ
ใช
อยู่ที่เพื่อนช่างแล้วแหละว่าจะไปเลือกรับเนี่ยดาวเทียมดวงไหนหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่ควรจะเข้าไปนำเสนอเนี่ยเขาต้องการที่จะรับชมช่องอะไรจากดาวเทียมดวงใดบ้างนั่นเองนะคะการติดตั้งก็คล้ายๆกันนะ
่ อืม ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแปลงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม
เชื่อว่าเพื่อนช่างเนี่ยสามารถที่จะรับงานได้อีกหนึ่งรูปแบบที่จะมีกำไรที่แตกต่างกันด้วยค่ะ นี่ข้อมูลดีๆนะคะสำหรับพี่กบที่เอามาแนะนำกัน แต่เทปหน้าค่ะจะเป็นเรื่องของ D2R อยู่ แต่จะเป็นระบบของการที่จะลงตามบ้านเป็นหลังๆ
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้รายการ Satanswer หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ